ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับ มื้อนี้ก็บ่าวยูพาอยู่พาหากินคือเก่าครับ นี่ครับ ยุงก็กัดครับพี่น้อง ยุงก็หลายครับพี่น้อง ในครัวครับ ฮกๆ ครับพี่น้อง มื้อนี้บ่มีหยังหลายครับ บ่าวยูก็สิปิ้งหนูครับ สู่พี่น้องกินครับพี่น้อง รอเบิ่งครับ นี่ก็หน้าแลหน้าดำหมดแล้วครับ ไปหาแต่ปลาครับพี่น้อง อยู่ไฮ่อยู่นาครับพี่น้อง อยู่ห้วยนี่แหละครับ แต่ก็บ่ได้มีคนถ่ายคลิปให้ครับ ส่วนมากไปคนเดียวครับ ครับ ติดตามชมครับ ขออนุญาตวางกล้องครับพี่น้อง เอาละ นี่ครับ มาดูครับ นี่ครับ ปลาครับ หามาเฮ็ดไว้จั่งซี้ครับ เป็นหีบครับพี่น้อง ปิ้งหนูครับ เป็นแฮมๆ ครับ ปิ้งแฮมๆ โอ้ย เหลืองหุยๆ น้องครับ ปิ้งหนูนาทามครับพี่น้อง ปิ้งหนูครับ มีผู้ใดอยากกินนำบ่ครับ นี่ เอาปลาค้างนำครับพี่น้อง ปลาค้างปลาไว้ครับพี่น้อง มีแต่แนวกินครับพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านเฮาครับพี่น้อง บ่าวยูคือเก่า พบกับบ่าวยู นกเป็ดครับพี่น้อง ไป คนอีสานบ้านเฮาครับพี่น้อง นกเป็ดครับ มันติดด่างครับพี่น้อง ใส่ด่างถิ่มไว้ครับพี่น้อง ตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวตัวหนึ่ง ติดด่างครับพี่น้อง ปั๊บนะครับ เบิ่ง เบิ่งนะครับพี่น้อง ปิ้งหนูไฟอ่อนๆ ครับ ปิ้งปลาครับพี่น้อง คนขยันเท่านั้นครับ จั่งสิได้กินครับพี่น้อง คนบ่ขยันบ่ได้กินครับ พามาเบิ่งบรรยากาศในครัวครับพี่น้อง เบิ่งครับ รอบๆ ครับ โอ้ย ครัวก็ฮกๆ ครับพี่น้องเอ้ย บ่มีแม่บ้านครับ มีแต่พ่อครัวครับพี่น้อง นี่แหละ พ่อครัวกับบ่าวยูนี่แหละครับพี่น้อง มันก็สิฮกแหน่ครับพี่น้อง บ่ว่ากันนะครับเนาะ เบิ่งบรรยากาศรอบๆ ครับ น้ำมันซื้อมาบ่ได้ใช้จักเทื่อครับพี่น้อง ฮกครับ มีแต่แนวกินครับ ปั๊บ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 นะครับพี่น้อง ครับ ปลาก็แซ่บ ปิ้งหนูก็เหลืองๆ หุยๆ ครับพี่น้อง ค่อยๆ ย่างไปครับ ปิ้งหนู บ่าวยูพากินอย่างเดียวครับพี่น้อง เดี๋ยวสิตั้งชื่อใหม่ครับตั้งชื่อช่องใหม่บ่าวยูพากินพาเฮ็ดพาสร้างครับพี่น้อง บ่เฮ็ดก็บ่ได้กินครับ หัวใจ ลูกคนอีสาน ครัวบ่าวยูครับพี่น้อง กลับมาบ้านแต่ละทีครับ เสียงนกเสียงกากันหลายนกมันหลาย แทรกซ้อนเข้าไปแน่ครับพี่น้อง มาเด้อมากินปิ้งปลากันครับพี่น้องข้าวเหนียวฮ้อนๆปลาแห้งกิน 2-3 โตก็อิ่มแล้วครับ ย่างทิ้งไว้ครับ ย่างไว้ย่างไว้ ย่างทิ้งไว้ ผู้ใดอยากก็มากิน คนอีสานบ้านเฮาบ่แม่นบ่อึดอยากเลยครับพี่น้องคนอีสานบ้านเฮามีแต่แนวกินครับ บ่อึดแต่คนมันครับ ได้กินแน่นอน มาอยู่ครับ มีนกเป็ด ครับเนาะ บรรยากาศครับที่ครัวก็ฮ้อนแน่ครับอบเอา นกเป็ด ติดด่างครับ ด่างวัน พี่น้องเพิ่นไปใส่ครับเลย ไปกับเพิ่น นี่ครับเพิ่นให้มาครับ นกเป็ด รู้ได้ไงว่านกเป็ดดูปากมันครับเป็นนกเป็ดครับ คั่วเรียบร้อย มีแต่ของอย่างๆครับวันนี้สิพากินแบบอย่างๆครับพี่น้อง นั่งย่างไปเรื่อยๆครับพี่น้องเหลืองๆครับ แซ่บๆครับพี่น้อง นี่ครับ ปิ้ง หอม เดี๋ยวมัน ให้มันครับ ผู้ใดอยากมานำกันครับ ปิ้งหนูก็มีครับพี่น้องเอ้ยแซ่บๆครับพี่น้อง ปิ้งหนูนาครับ หนูนา หนูนาตอนไปใส่ก็บ่ได้เห็นครับพี่น้อง นี่ครับอยู่บ้านได้กินทุกอย่างครับพี่น้อง ก็ว่าอยู่พาอยู่พากินคือเก่าครับพี่น้อง คักหลาย ฮู้บ่เป็นหยังผมคือต้องใส่นี่ครับ คือใส่ไม้เหล็กนี่ เหล็กหีบมันกินบ่แซ่บครับ มันมีแต่ มันดำครับ มันเป็นสนิมครับ สนิมมันหลาย มันแบบปลอดสารพิษครับพี่น้อง เบิ่งเด้อ มีแต่สนิมครับ บ่ได้ใส่เท่าใดครับ มันบ่หอม หอม หอมอีหลี คนยโสก็หากินเก่งอยู่เด้อครับพี่น้องเอ้ย นี่ หมกเห็ดครับ มาแล้วครับ กินนำกันครับพี่น้อง เดี๋ยวพาย่างเหลืองๆ ครับ เห็ดหอม หอมหอมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับเด้อ ก็ฮู้นะครับเนาะ มื้อนี้บ่าวยูก็สิพาอยู่พากิน ปิ้งหนู ปิ้งปลาครับพี่น้อง แซ่บๆ ครับ คนอีสานบ้านเฮาบ่อดตายครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้นำนะครับเด้อ ครับ สวัสดีครับ